ก็เด้ห่วยขับเป็นบ่ให้มาสอนจังซี่ดอกถ้าขับเป็นนี่สิบ่ง้อเลยเดี๋ยวก่อน เก่งจังเลย บ่เคยส้มดอกนี่เก่งจังเลยจ้ะ
เบิ่งหน้ารถแหมจะมาเบิ่งพวงมาลัยเฮ็ดหยังเบิ่งหน้ารถแหม
โอ้ยก็มันห่วงอยู่มันต้องเฮา
มันจะห่วงอิหยังมันอยู่คามืออยู่แล้ว
บ่เบิ่ง ถ้าบ่เบิ่งเธอบอกว่าต้องต้องต้องเนี่ย
มาเบิ่งพวงมาลัยมันก็นี่ตั่วก็เบิ่งหน้ารถอะมันตรงยังอะ
ห่วย ห่วงอยู่ ไผสิไปหูไผสิไปเบิ่งรู้ล่ะ โอ้ย
หน้าเราสายตาเรามันเบิ่งตรงอยู่แล้วแค่สายตาเรามองเป็นแนวตรงมันก็คือตรงหน้ารถมันคือตรงแล้วถ้าเราเบิ่งตรงอะ ค่อยค่อยหักบ่ต้องหักหลาย เนี่ยเริ่มคืนพวงมาลัยแล้วตอนเนี้ย เออเห็นบ่หน้ารถมันสิตรงถ้าเรามองตรงอะ สายตาตรงอย่างเดียวเลย ตามสายตาเราสายตาเราตรงมันก็ตรงแล้ว เหยียบคลัตช์เดะเข้าเกียร์สองเดะ เฮ็ดพวงมาลัยตรงก่อน เข้าเกียร์สอง เหยียบคลัตช์ไว้ ปล่อยเบรก เอาตีนหนึ่งไปอยู่คันเร่งอะ ถ้าหนึ่งคนหนึ่งอย่าฝ่าปล่อยคลัตช์นะไหนลองเหยียบคันเร่งมึงเด้บ่ต้องปล่อยคลัตช์นะ เหยียบคันเร่งค่อยๆเหยียบ เหยียบแห้งไปแล้วค่อยๆเหยียบ
โอ้ยแม่ก็บ่รู้ว่ามันประมาณใดไง
ก็คือบอกว่าค่อยๆเหยียบ
ก็ค่อยๆเหยียบแล้วเนี่ย
กระทาตีนเขาแตะปุ๊บแล้วเราค่อยๆกดลงเราต้องสัมผัสได้อยู่แล้วนี่
โอ้ย
ถ้าเอาตีนสัมผัสคันเร่งไว้ก่อน
นี่ก็เหยียบนิดแล้วเนี่ย
ค่อยๆที่สุดอะ ค่อยๆที่สุดอะ
นี่ก็ค่อยแล้วเนี่ยได้ยัง
เออ แล้วค่อยๆเหยียบลงไปค่อยๆวางน้ำหนักลงไป ฟังเสียงเครื่องมันจะเร่งขึ้น ค่อยๆวางน้ำหนักลงไป เอาไหม เอาไหม ค่อยๆวาง เฮ็ดเกียร์ว่างก่อนนี่ เกียร์ว่างมันว่างแหละเกียร์ว่างแล้วมันเกียร์ถอย เออ ปล่อยคลัตช์เลย ปล่อยคลัตช์เลย นั่นแหละ เอาตีนออกจากคลัตช์มาวางไว้ตรงพักนะมันมีพักอยู่ ทางซ้ายทางซ้ายเออ ลองเหยียบคันเร่งดิ เหยียบไปเรื่อยค่อยๆเหยียบไปเรื่อยค่อยๆวาง ให้มันชินอ่ะวางเท้ามันชิน แล้ว ตีนออก เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรกไว้ เข้าเกียร์สอง เอาตีนออกจากเบรก ไปแตะคันเร่งไว้
ยังต้องแตะคันเร่งไว้
เอาวางไว้ซื่อๆเนี่ยบ่ต้องกดบ่ต้องหยัง
ปล่อยคลัตช์ได้ยัง
ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็ค่อยเหยียบคันเร่งลงให้มันสัมพันธ์กัน
ค่อยๆปล่อย
อย่าเหยียบลงหลายนะคันเร่งอ่ะค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วค่อยเหยียบคันเร่งลง แห้งไปแล้ว
ได้ปะ
รถมันแล่นยังล่ะ
อันนี้
บ่ได้ดอก เหยียบคลัตช์ ตานไหม เข้าเกียร์หนึ่ง เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งเอาตีนออกจากคันเร่งนะ
เกียร์ว่าง
เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง ไปค่อยปล่อยคลัตช์ไป ตีนออกจากเบรกเลย
ออก
แต่คันเร่งค่อยเด้ บ่แตะแรงนะ
เดี๋ยว